ขนลุกเลยนะคะจริงๆที่พี่อ่านคุณดาก็ประมาณนี้แหละแต่จำไม่ได้แม่นๆเนาะ
ป๊าดป๊าดตำถั่วตำถั่วจากสวนถั่ว ถั่วที่เป็นลายดำๆนะคะมันจะอร่อยมาก
ด้วยนะคะ มันทับไปหมดแล้วนะอยากให้ทุกคนรู้เลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ดีใจค่ะแล้วก็เลยขึ้นหัวข้อว่า
ตำถั่วตำถั่วจากสวน
ยกภูเขาออกจากกลุ่มก็เลยขึ้นแบบนี้นะคะ
ตำถั่วจากสวน
ดีใจมากเรื่องจริงดีใจ
ฟังทุกช่องแต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถไปเม้นได้ทุกช่องนะคะ
ไม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะอะไรอะคะ คุณดาคุณดาคุณดาช่วยพิมพ์มาหน่อยนะมันทำไมมัน
มาเด้
ดีจังเลยนะไม่น่าเชื่อเนาะ
อ สาวๆยูทูบเบอร์
ขอบคุณนะคะ
ตำถั่วไข่ต้ม
คุณน้องตั้มจ้าสวัสดีค่ะ
ตำถั่วไข่ต้มหรือว่าจะตรงนี้
ขอบคุณนะคะ ไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็มัวแต่คิดว่าเราอยู่ข้างบนนะคะ
ทอด พี่กำลังทอดหมู
นะคะขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะตั้มสกลแฟมิลี่นะคะ
หมูทอดกระเทียมพริกไทยมาเลยตำถั่วกับหมูทอดกระเทียมพริกไทย
ตอนนี้กำลังได้ขึ้นมาค่ะขึ้นอยู่ป่ามันแวบๆนะคะ เมื่อสักครู่ไม่ใช่แวบขอโทษขอโทษไม่ใช่แวบไปจอดแค่นะคะ
ไปเลย ไปเลยจานนี้ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ชาวบ้านด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
อู้
นะคะขอบคุณค่ะยายอ๋อยยายอ๋อยค่ะ ค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ
เป็นสายดังนะคะเป็น
หมูทอดกระเทียมพริกไทย
มากเลยนะคะ
หมูทอดตำถั่ว ตำถั่วปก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 จวดจวดจาดจาดฟาดบึ้มแถม
นะคะ
แถมด้วยหมูทอดค่ะ
สาวดอยสวัสดีนะคะ
อยากให้ เธอรู
ช่วงนี้ไม่ได้ไปช่องสาวดอยนะแม่จริงอย่าว่ากันนะสาวดอยนะ
้ กินข้าวแล้วยัง
ไปตามแย่ง
เฮ็ดหยังอยู่นอนออาย
แย่งไม่ทันจริงๆนะคะก็ ไม่นะถึงจะไปวันหลังอย่าว่ากันนะคะไปช้าหน่อยแต่ก็ไปนะไปนะคะขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
นะคะ มาเลย หมูทอด หมูทอดหนึ่งจาน หมูนุ่มๆ นุ่มๆ แน่นๆ นะ หรือว่าจะทานกับไข่ต้มก็ได้นะคะ
บอกว่าทุกคนขอจอดไว้นะคะไปไม่ได้
ตำถั่วเอา ป้าตำถั่วจากสวนมันก็แซ่บนะคะ ตำถั่ว โอ้ยหน่อยอยากได้ข้าวเหนียวตุ้ยอยู่ซะ
มา
ตำถั่วหมูทอดมาเลยค่ะ หมูทอด
นะคะใสๆ
สุดยอดของหมูทอด
ทีม
ทานกับไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม ผักหอมผัก นี่ก็จากสวน Vivi นี่ ทำสวนปลูกเองกินเองนักเลงพอนะคะ
อาจารย์นะจ๊ะ
หมูทอดไข่ หมูทอดกับตำถั่ว แซ่บๆมาเลยจ้า มาเลยจ้า มาเลยนะคะ หมูทอดกับตำถั่ว
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
หมูทอดก็คือหอมกระเทียมแต่ทอด
ก็คิดถึงกัน
วิธีการปรุงเกลือนิดนึง แล้วก็กระเทียม แล้วก็ซอสหอยหมักหมูทอดเอาไว้
ชาแนล
มันจะแซ่บมากนะคะ หนึ่งจานหนึ่งหัวใจไปเลย
ด้วยนะคะ
โป๊กโป๊ก
เล็กนะคะของ
น้ำตาย่อยโป๊กโป๊ก ตำถั่ว
ได้
คนไหนถ้าไม่มีนะคะ ไปที่บ้านเราเราเขาก็จะตำมะละกอหรือว่าจะตำ ถั่วตำแตงมันก็แลกเปลี่ยนกันไปนะคะ ตำถั่ววันนี้
วันนี้เรามา
ป้าตำถั่วที่เป็นลายๆจุดดำๆถั่ว
ขอบคุณนะคะดีใจจังเลย
กลืนน้ำลายอยู่ <laughs> ไปละไปละไม่รอแล้วค่ะ เป็นไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะคะตำถั่วกับหมูทอดค่ะ